เอาล่ะกลับมาเจอกิ๊กใน EP นี้นะ ก็เหมือนเดิมยังคงเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยเหมือนเดิมนั่นก็คือ mith Bangkok นั่นเองนะครับ กับน้ำหอมที่มีชื่อว่า One Fine Day กลิ่นนี้ดูดิ <laughs> ฉลากถลอกแล้วเพราะว่าใช้บ่อยมากคือน้ำหอมของ mith เนี่ยคือกิ๊กใช้บ่อยมาก เพราะว่าแบรนด์ของ mith เนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่ กิ๊กว่ามีคุณภาพดีดีมาก แล้วก็ราคาที่แบบว่า จับต้องได้คือฉีดประโคมเท่าไหร่ก็ซื้อใหม่ได้โดยที่แบบว่า ฉันยังพอใจในเรื่องของราคาอยู่ดี <laughs> เอาล่ะเดี๋ยว เรามาพูดถึงกลิ่นตัว นี้กันบ้างดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไง คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบว่าสดชื่นแบบ เฟรชแบบ ขีดสุดมาก แล้วก็ ใช้ง่ายใช้ได้ทุกสถานการณ์คือแบบเบื่อเบื่อเวลาเบื่อเบื่อปุ๊บ หยิบนี่ขึ้นมาใช้คือแบบ อาบน้ำมาอีกแล้วเหรอวะอะไรเงี้ย <laughs> อาบน้ำมาอีกแล้วเหรอวะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวมันจริงๆก่อนนะ ตัวเนี้ยคือกลิ่นมันจะออกแบบ สบู่ อ่อนๆเย็นๆกลิ่นมันเหมือนแบบ ผลไม้รสจืด เย็นๆเลยแล้วก็แบบว่า มันเย็นอะไรกิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่กลิ่นมันเหมือนแบบ มันเย็นๆเหมือนผลไม้รสจืดแช่น้ำแข็ง แล้วก็ยังคงมีความเป็น สบู่ ออกมา แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแปลกอย่างหนึ่งคือเวลาฉีดตอนแรกใช่ป่ะมันจะเป็นกลิ่นแบบออกเย็นๆสบู่สบู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทิ้งไปสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ กลิ่นมันจะออกแบบแนวแบบแสงแดดอะ แสงแดดอะคือแบบอุ่นๆแบบแสงแดดเหมือนแบบ แดดที่มันโดนผ้าแล้วกลิ่นมันเป็นอย่างนั้นเลยคือกลิ่นแดดอะทุกคนพอจะนึกออกไหมกลิ่นเวลาแบบที่ทุกคนไปตากผ้าแล้วแบบว่า ตากผ้าแล้ว เวลามันโดนแดดแบบโดนแดดนานๆแล้วแบบ พอเก็บเข้ามาแล้วอะ กลิ่นมันจะเป็นแบบกลิ่นแดดที่มันอยู่บนผ้าคือกลิ่นมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะแต่มันยังก็คงความเป็นสบู่อยู่แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่แซมขึ้นมาคือมันจะเป็นกลิ่นแดดประมาณนั้น แต่ว่ามันเป็นน้ำหอมที่สดชื่นมาก ฉีดไปไหนก็ได้ก็คือฉีดไปนั่งร้านกาแฟฉีดไปทะเลฉีดไป อยากจะฉีดอะไรก็ฉีดอะคือแบบนั้นเลยอะ และราคาไม่แพงด้วยนะตัวเนี้ย ต้องลองไปซื้อดู ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ แต่กิ๊กปลื้มปิ่มมากเพราะว่าตอนที่ซื้ออ่ะมันเป็นช่วงแบบว่าเทศกาลตรุษจีนพอดีแล้วแบบว่า <laughs> จับฉลากไอ้จับฉลากซองอั่งเปาแล้วดันได้ส่วนลด200กว่าบาทก็ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะพูดจริงๆอันเนี้ย แต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดนึงสำหรับใครที่ มีอาการที่แบบว่าค่อนข้างจะแพ้น้ำหอมอ่ะ เวลาฉีดตัวเนี้ยคือพยายามอย่าฉีดบนผิวถ้าฉีดบนผิวปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกมีความแบบ เย็นๆร้อนๆนิดนึงเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปฏิกิริยาหรือโมเลกุลของในน้ำหอมตัวนี้มันเป็นยังไง แต่ว่ามันจะทำให้คุณรู้สึก มีอาการแบบร้อนๆเผาๆที่ผิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับใครที่แพ้นะแพ้น้ำหอมจริงๆนะไม่แนะนำให้ฉีดบนผิวให้ฉีดบนผ้าอันเนี้ย เพราะว่าขนาดเรายังฉีดแล้วยังรู้สึกเลยว่ามันมีอาการแบบว่าแสบๆร้อนๆเผาๆมานิดๆอะไรอย่างเงี้ยกับบนผิวนะ ก็ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครแพ้ก็เลี่ยงซะ แต่หอมมากเป็นกลิ่นเหมือนแบบ เอาแบบสรุปสั้นๆคือผลไม้รสจืดแช่เย็น สบู่ กลิ่นแดด แบบนี้เลยอะ <laughs> เป็นแบบนั้นเลย เอาล่ะอันนี้ก็แค่เอามาฝากไว้กับแบรนด์mithนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบน้ำหอมที่แบบว่ามีความสดชื่นสบู่แล้วใช้ได้ทุกวันคือกลิ่นนี้เลย ไปแล้วบ๊ายบาย